สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านนะครับ ทั้งผู้ติดตามเก่าและใหม่สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญสิบ บาทรัชกาลที่ เก้า ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมและก็รับฟังเนื้อหาในคลิปว่านะครับทำไมนะครับผมถึงประกาศรับซื้อเหรียญสิบ บาท สอง สีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นี้กด Subscribe นะครับและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมข่าวสารความเคลื่อนไหวจากช่องบรบือรักเหรียญได้เลยครับผม ครับ เอฟ ซี ครับก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเหรียญสิบ บาทนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั้นนะครับ เอฟ ซี ไม่ใช่เหรียญตัวติดนะครับไม่ใช่เหรียญที่ผลิตน้อยของเหรียญสิบ บาทรัชกาลที่เก้านะครับตามที่นะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านรู้จักไปแล้วนะครับ เอฟ ซี แล้วทำไมครับเหรียญสิบ บาทปีนี้นะครับสองห้าสี่หก นี้ผมถึงต้องมารับซื้อและภายในเหรียญนี้ครับมีอะไรที่มีความพิเศษซ่อนอยู่นะครับถึงมีราคารับซื้อสูงถึงขนาดนะครับเหรียญละนะครับ หนึ่งหมื่น บาทครับ เอฟ ซี ก็นะครับสำหรับข้อมูลนะครับ เอฟ ซี เหรียญสิบ บาทปี สองห้าสี่หก นี้นะครับ เอฟ ซี ว่ากันว่านะครับเหรียญนี้นะครับผลิตนะครับพร้อมกันและก็ผลิตในปีเดียวกันนะครับกับเหรียญครบหนึ่งร้อยปีนะครับของกรมจเรทหารบกเหรียญนี้ครับ เอฟ ซี นี่นะครับ เอฟ ซี ครับนี่คือนะครับหนึ่งในเหรียญนะครับวาระนะครับสิบ บาทสองสีนะครับรัชกาลที่เก้าที่ออกมานะครับ เอฟ ซี นี่นะครับแล้วทำไมนะครับถึงมาเกี่ยวข้องกับเหรียญนี้ เอฟ ซี ครับเหรียญนี้นะครับกับเหรียญนี้เหรียญนี้นะครับคือเหรียญหมุนเวียนนะครับเหรียญนี้คือเหรียญหมุนเวียนนะครับส่วนเหรียญนี้คือเหรียญที่ระลึกหรือเหรียญวาระครับ เอฟ ซี ผลิตในปีเดียวกันนะครับ เอฟ ซี นะครับผมจะบอกให้ว่านะครับทำไมผมถึงรับซื้อถึงเหรียญละนะครับ หนึ่งหมื่น บาท เอฟ ซี นะครับดูคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะเอาคลิปวิดีโอให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันนะครับครับผม เอฟ ซี นั่นก็คือรูปแบบนะครับของเหรียญนะครับที่ผมจะทำการประกาศรับซื้อในคลิปนี้นะครับก็เป็นนะครับเหรียญของนักสะสมที่อยู่ในกลุ่มนั่นเองนะครับก็นะครับเป็นเหรียญที่ต้องนะครับถือว่าเป็นเหรียญ rare item นะครับอย่างหนึ่งเนื่องจากว่านักสะสมต้องการเป็นอย่างมาก เอฟ ซี ครับเหรียญนี้จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เท่านั้นครับ เอฟ ซี นะครับก็คือนะครับด้านหน้านะครับ เอฟ ซี ก็คือด้านหน้าจะเป็นเหรียญที่ระลึกครับแบบนี้ครับ ส่วนด้านหลังครับหรือด้านวัดครับผมจะเป็นเหรียญหมุนเวียนครับ เอฟ ซี จะเกิดขึ้นในปี สองห้าสี่หก เท่านั้นครับ เอฟ ซี นี่แหละครับ
มันจะมีช้อน
นี่คือเหรียญที่ผมตามหานะครับ
ไม่มี
แต่ถ้า เอฟ ซี ไปเจอเหรียญสิบบาทปี สองห้าสี่หก
ก่อน
แล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบนี้ครับยังไม่รับนะครับ ต้องเป็นด้านหน้าเป็นแบบนี้ครับตัวหนังสือยาวครับผม เอฟ ซี และก็นะครับพระบรมรูปของในหลวงนะครับเป็นแบบนี้ครับผม เท่านั้นครับถึงจะมีราคารับซื้อเหรียญละหมื่นครับ เอฟ ซี ถ้าด้านหน้าเป็นแบบนี้ยังไม่รับซื้อและไม่มีราคาครับ เอฟ ซี ครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับจะดูคลิปแล้วก็เข้าใจนะครับนำความรู้จากคลิปนี้นะครับไปทำการค้นหานะครับ เอฟ ซี แต่ว่าถ้า เอฟ ซี นะครับดูคลิปแล้วเชื่อว่าไม่มีเหรียญดังกล่าวเกิดขึ้นจริงนะครับ เอฟ ซี ครับก็นะครับไม่เป็นไรนะครับก็ดูไว้เพื่อเป็นข้อมูลนะครับ เพื่อนะครับวันหนึ่งนะครับเราอาจจะเจอนะครับเหรียญลักษณะดังกล่าวผ่านมือเราเข้ามาครับ เอฟ ซี ครับเพื่อนะครับให้ง่ายต่อการค้นหา ผมนะครับมีวิธีนะครับที่จะบอก เอฟ ซี ก็คือว่าเหรียญนี้ครับ เอฟ ซี ครับเกิดขึ้นในปี สองห้าสี่หก เท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับถ้า เอฟ ซี ไปเจอปี สองห้าห้าหนึ่ง ปี สองห้าสี่สาม เอฟ ซี นะครับไม่ต้องไปดูครับใช้ได้เลยครับผมครับเพราะว่านะครับเหรียญนี้จะเกิดขึ้นนะครับในปี สองห้าสี่หก เท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับนักสะสมนะครับก็มีกันนะครับหลายท่านแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลา เอฟ ซี ไปก่อนนะครับท่านใดที่อยากส่งเหรียญมาขายเดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ให้แล้วก็สแกนนะครับ คิว อาร์ Code ส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ผมต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ